มาทำบุญ
จ้า
โอ้ยมืดตึ๊บเลยเนาะ
โอ้
ไฟดับไฟบ่ติด
มาถึงมือไฟบ่เฮ้ยดับ
มือมาถึงมือไฟดับ
ให้จังได
บ้าน ยอเหนือ โอ้สวยสวย
เอาดอกไม้มาบูชานำไฟเลย
ไปบูชาที่ล่ะ แม่นไปเอามาบูชาไปเอามาไปเอามา ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
ไฟ งามเลย
ครับ ถึงจังหวะไฟดับพอดีเป็นตอนรับดี ครับ ดับตอนรับ
บ่มีไฟถึงมีไฟคงสีงามเนาะ แห้งสีงามกว่านี้มัน เอาถ่ายวิดีโออันนี้ออกมาจากต่างประเทศ
คุณครูไปเอา เช่า บูชาดอกไม้ ไปบูชาดอกไม้มาหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกัน นะครับคุณครู นี่เป็นถ้ำ นี่มีป้ายห้ามขึ้นด้วย โอ้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้วโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดเลยครับ เนี่ยครับ คุณครูวัดหยังก็วัดย่อเหนือ
บอกเขาว่าเศร้าตะปูเป็นอย่างมันนี่อัน แขกมากคือมาดับมาสั่ง
ย่อเหนือขออนุญาตนะครับ ถ่ายรูปครับถ่ายรูป สวยงามมาก เหมือน เมืองบาดาลเลย
เปิดไฟก็ได้ไฟใส่ไฟหลายกระทบ
วัด บ้านย่อเหนือ อยู่จังหวัดยโสธร ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมา สักการะองค์หลวงปู่ ได้ ครับผม โอเคโอ้
สีสวยจังเลย
สวยใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้เพื่อเป็นวิทยาทานอีก ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับมีผ้าแดงด้วย ครับ